สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ 8 โมงนิดหน่อยกำลังจะไปทำงานเนาะเข้างาน 9 โมงเลิก 17 นาฬิกาเนาะ หนาวแล้วนะที่นี่อ่ะ October แล้ววันที่ 1 October โอเคเราจะมาเข้าเรื่องกันเลย Inskolning คืออะไร Inskolning ก็คือการฝึกงาน ก็คือก่อนที่เราจะเริ่มงานในแผนกนั้นๆเนาะเขาก็จะมี Inskolning ให้ แล้วที่ฉุกเฉินที่เราทำงานอยู่ Akuten ที่เราทำงานอยู่เนาะ เขามี Inskolning ให้ 6 veckor ก็คือ 6 สัปดาห์นะคะ แต่ถ้าแบบคนไหนแบบทำงานมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอคุยกับหัวหน้าขอลดเวลาการฝึกงานลงได้อีกอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ เราไม่แนะนำนะ คือ 6 สัปดาห์ทำงานฉุกเฉินอะมันแบบมันไวมากแล้วเราเรียนรู้ทุกวันอะค่ะเราเป็นพนักงานเก่าๆอะ เรายังต้องเรียนรู้ทุกวันเลยอะ6สัปดาห์มันน้อยมาก ก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะ Inskolning ก็ต้องมี handledare แหละ ก็คือต้องมีคนฝึกงานให้ แล้วเราจะมาคุยกันในด้าน การ เป็น handledare แหละของคนที่จะมาฝึกงานเนาะ ข้อดีข้อเสียยังไง ข้อดีก็คือ หัวหน้า ไว้ใจเราค่ะ ไว้ใจเราเพื่อที่จะให้เราฝึกงานให้กับพนักงานใหม่ แล้วเขาเห็นศักยภาพของเรา ว่าเราเก่ง เราสามารถ แล้วเขาก็เห็นแบบว่าเราสามารถ เรามีความแบบว่า pedagogisk คือสอนคนได้อะไรอย่างนี้เนาะ และมันก็ดีสำหรับเราด้วย เพราะว่าเราอะต้องแบบ เหมือนเราไม่ลืมว่าแบบอันนี้เราเคยทำแล้วแล้วมาสอนคนอื่นแล้วก็ไม่ได้ลืมไงอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่าอัปเดตความรู้ของตัวเองไปในตัวใช่ไหม แล้วทุกปีนะมันจะมี lönesamtal ทุกคนรู้หมด ก็คือการพูดคุยเงินเดือน ทุกคนจะมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกๆปีเนาะอันนี้เราก็ยกขึ้นมาได้ว่า ฉันมี inskolning มีพนักงานใหม่ มีนักเรียน มี student ที่เดินตาม ฉันอะสมควรได้เงินเพิ่มนะ นั่นแหละค่ะ มันคือข้อดีของการเป็น handledare แหละ เป็นข้อดีของการที่เราสามารถ inskola หรือว่าฝึกงานให้คนพนักงานใหม่ได้ แล้วข้อเสียล่ะคืออะไร ข้อเสียมีเยอะมากทุกคนมีเยอะมากๆร้อยพ่อพันแม่แล้วแบบ โดยเฉพาะคนที่แบบว่ามาเริ่มงานใหม่ที่นี่แต่เขาอะ มีประสบการณ์มาแล้วแบบทาง avdelning หรือที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วเขาก็ชอบมาแบบว่า มาเปรียบเทียบงานของที่นี่ที่เราทำงานอยู่และของเขา และเวลาเราสอนเขาไปเขาก็จะมี ความโต้แย้งขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันก็ถ้าเราเจอคนที่แบบว่าเคมีเดียวกันอะมันก็โอเคแล้วก็อธิบายเข้าใจได้ บางคนไม่เหมือนกันเลยแล้วเขาก็จะแบบหงุดหงิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอ่ะ ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย ข้อเสียต่อไปนะ ก็คือคนขี้เกียจไม่ทำอะไรเลยไม่ฟังเราสอนไปก็คือเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาแล้วแบบว่า แล้วแบบให้ไปทำอะไรก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยสอนอะไรก็ไม่ฟัง หรือแบบ ว่าเธอเป็นใครเธอมาสอนฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดเฮ้ยมึงจะมาทำงานฉุกเฉินนะแล้วแบบงานมันเยอะมากแล้วแบบ เราทำงานหลายหลายด้านมากอะไรเงี้ยทำไมเธอแบบไม่แบบพยายาม เข้าใจนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ค่ะอันนี้คือแบบอันนี้คือข้อเสียมากๆเลยแล้วเราเป็น handledare อะไรมันยากมาก สุดท้ายและท้ายสุดน่าจะเป็น ต่างชาติเนาะที่เป็นผู้ชาย ที่ประเทศเขากดขี่ข่มเหงของผู้หญิง ผู้หญิงเนาะแล้วเราเป็นคนสอนเขาเขาจะไม่เชื่อฟังเขาเราเขาจะไม่เชื่อฟังเราเลยแล้วเขาจะแบบ เขาจะพูดด้วยซ้ำว่าเธอเป็นใครเธอเป็นใครเธอใหญ่มาจากไหนมาสอนฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบไม่อยากทำตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กดขี่เราไปด้วยค่ะอันนั้นแหละคือแบบว่าข้อเสียสุดๆแล้วมันยากมากที่จะทำงานกับเขาแล้ว6สัปดาห์เนาะที่จะเดินกับเราอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเหนื่อยมากทุกคนนี่แหละคือข้อดีข้อเสียก็แบบว่าก็ไปคิดเอาเองเนาะเวลาหัวหน้าถามว่าเธอจะไป handledare หรือ utbildning หรือเปล่าหรืออยากจะมี student หรือว่าจะมี inskolning กับเธอหรือเปล่าถ้าใครไม่อยากทำก็บอกหัวหน้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <sighs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย